พ่อจะเอาไปโหระพาใช้หมดเลยเหรอ
พริก สด2 เม็ดพริกขี้หนูสด2 เม็ด ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดข่าตะไคร้ครับ เกลือลงไปนิดนึง เดี๋ยวค่อย
พ่อซื้อสองกรัมเลยเหรอ
เดี๋ยวค่อยใส่นั่นทีหลัง เดี๋ยวค่อยใส่ไอ้ กะปิทีหลังครับ ใบหอมหน่อยครับกะปิ เอาพริกแกงเผ็ดมาใส่นิดนึงให้เผ็ดเพิ่มเผ็ดความเผ็ดหน่อย
ไม่ต้องลุกไปหาเขาเลย
เปิดน้ำให้แล้วเหรอพี่
เออ เดี๋ยวไม่เวลาใช้แล้วไม่ต้อง
เสร็จแล้วตักพริกอ่ะพริก ครับให้ผักนิ่ม ต้มเนี่ยเหมือนก็คล้ายๆกับต้มฉ่ายครับแต่ว่าผักต้องนิ่ม ผักนิ่มแล้วจะกินอร่อย นิ่ม ใส่ผักกาดขาวลงไปครับ เตรียมผักอยู่นะครับ เตรียมผักอยู่ ถ้าผักไม่พอก็เพิ่มผักลงไปครับ เพิ่มผักไปครับ เติมผักลงไปผักไม่พอ ไม่ใส่เยอะนะครับไว้ใส่แกงวันหลังกินสองคนนะครับไม่ใส่เยอะ กินแค่สองคน ใส่เยอะเสียของ เราทำอาหารกินมื้อต่อมื้อครับมื้อต่อมื้อ ไม่เสียของเสียของ ล้างผักลงไปครับ ต่อไปเราใส่ฟักทองครับ เก็บไว้ใช้พรุ่งนี้เกิด ไว้แกงพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งไหนไหนไหนไอไก่ที่ว่าไอมันเมื่อก็ออกไว้ต้มตุนต้มให้หมดเลยทีเดียว
บอกแล้วว่าให้ออกมาพ่อก็ให้เอาเก็บนะ
เดี๋ยวดูดิมันมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ไก่ที่มันเมื่อที่ไก่ไอ้ของหมาของแมวอ่ะเมื่อก็ออกมาให้หมดเลย ทำไมไม่เข้าตู้ฟิตหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูดิ เดี๋ยวต้มทีเดียวเสร็จไปเลย
เมื่อเช้าก็ล้างออกแล้วรอบหนึ่ง
ไหนที่ไหนกระบะเลยบ้ามันเอาเลยทีเดียวเลย
เนี่ยหมดเลย
หัวใส่กล่องเอาแค่ออกจากกล่องอ่ะ
ก็อันนี้กะว่าให้มันกิน
นี่ครับเตรียมใส่พริกแกงเราครับ ใส่พริกแกงที่เราตำไว้ครับ ไม่เผ็ดมากก็พอดีพอดี น้องล้างครกใส่ไป น้ำเดือด ถ้าน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่รสชาติลงไปครับ รอให้น้ำเดือดดีๆก่อนแล้วใส่ไก่ใส่รสชาติลงไปครับ แกงอ่อมง่ายๆครับ ง่ายๆ ถ้าเรารู้เทคนิคการทำแล้วง่าย ใส่ขนอลงไปครับ ใส่ชูรสลงไปครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไปหน่อย เดี๋ยวเรามาชิมด้วยมาชิมดูว่าถูกใจเราเปล่าครับ ขาดเค็มนิดหนึ่งเราใส่ซีอิ๊วขาวลงไปหน่อย ขาดเค็มนิด ผักอันไหนต้มยากหน่อยแล้วก็ใส่ก่อนต้มนานหน่อยแล้วก็ใส่ก่อน ต้มน้อยต้มนานน้อยแล้วก็ใส่ที่หลัง ครับ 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 นี่ครับเสร็จ ต้ม แกงอ่อม อ่ะน้ำเดือดแล้วมาชิมเนี่ยหรือไม่ไกลเลย ต้อง อ่ะ เสร็จทุกอย่างแล้วมากินข้าวแล้วเตรียมข้าวกิน นะ
ถ้าหากปลอดภัยดีถือว่าพวกเราโชคดี ในท่านโหโจรสลัดอีกคนชื่อหลิวหยงถือโอกาสหลบหนียามโกลาหล